โอ้ เช้าที ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อตั้งแต่เมื่อวานเลยว่ะ อืมนี่ตื่นเช้าไปไหมวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เออเอ้ยใครอยู่โรงเรียนเยอะแยะวะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย ขี่รถด้วยถอยหลังด้วย
แล้วก็
สวัสดีครับจาน จาน จานสวัสดีครับ
นั่ง สวัสดีครับ
อันนี้ใครนะจาน
อ่านี่คือรปภโรงเรียนเรานะ
อ๋อสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับครับ
ครับ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ ครับ
คุณคุณรปภคุณ
ชื่อ ชื่อชื่อบังตั้ง
มังตั้ง ใครบังอะครับใครบัง
อยากรู้ว่า
โอเคผมไม่ผมไม่ผมไม่โอ้ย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 พอครับโอเคครับตัวครับ เฮ้ย วันปกติมีนักเรียนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย What the ไอ้นี่เมาเกาวะเนี่ย โห เฮ้ย นายต่อยผู้หญิงเหรอ
เออ นางบอกว่าเราไม่หล่ออ่ะเราเลยต่อย
แค่บอกว่าไม่หล่อนี่ต้องต่อยด้วยเหรอ
แล้วเราฉันไม่หล่อตรงไหนอ่ะ
ก็ทุกตรงนะ หยอกเล่นโอ้ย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  เฮ้ยไม่เห็นเหรอครูยืนอยู่นี่นะ
เอาเอาขอโทษครับเมื่อกี้มือมันลั่นครับ ไม่ได้ตั้งใจ
เอาไงดีวะเต
ไม่ว่า ไปวะ
ไม่รู้อ่ะ หัวหัวขาวด้วย เฮ้ยย้อมผมย้อมสีผมนี่มันผิดกฎโรงเรียนไม่ใช่เหรอย้อมสีผมนี่มันผิดกฎโรงเรียนนะ
ตามพี่เพื่อน อืมอันนี้หัวขาวมาเชียว
เออ
ตามพูดดิ
ครูย้อมสีผมนี่มันผิดกฎโรงเรียนนะไอ้นั่นย้อมหัวขาวได้ไง
กระทรวงเขาบอกว่าถูกแล้ว
กระทรวงเนี่ยนะครู โอเคครับ จาน
มีอะไรเหรอเด็กชายต้น
เข้าห้องได้ยังจานผมอยากเข้าห้องแล้ว
ก็ได้เลยนะจะเข้าไปรอเลยก็ได้
แล้วจานนั่งทำอะไร
นั่งเป็นเพื่อนคุณรปภเขา
เข้ากันเข้าห้องเรียนกัน
เอ้า ใครตีใครตีฉัน
ก็ตะกี้นายต่อยเราอะ
ไม่ไงก็มือมันลั่นไงแล้วนายตีเราทำไมอ่ะ
เอาก็มือลั่นเหมือนกันไงเฮ้ย
เอาเอาอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
เฮ้ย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 
อะไรอะไรก็มือลั่นไง
ไม่จบใช่ไหมคือเองไม่จบใช่ไหม
ใจเย็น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 
คือคือว่าเราย้อมผมนายหัวแดงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
นายก็ยอมเหมือนกันนี่
เออใจเย็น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 อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่มีอะไรครับเราเล่นเป่ายิงฉุบกันอยู่
ใช่ครับเป่ายิงชุบเฉยๆครับ
ผมออกค้อนไงผมออกค้อน
อย่าอย่าอย่า
เออเมื่อกี้ผมออก ห้องไหนวะไม่ใช่
ห้องหนึ่งนายเอ้ยเดี๋ยวนาย นายใช่เด็กใหม่ไหม
ใช่อ่ะเราเป็นเด็กใหม่เมื่อวานไม่ได้มา
แล้วนายใช่เด็กที่อยู่ห้องพิเศษไหมห้องห้องเรียนพิเศษ
ห้องห้องเรียนพิเศษนี่ห้องไหนนะ
ห้องหนึ่งเลยนาย นายได้ดูในใบเช็คชื่อไหมเนี่ย
จะดูทำไมยุ่งยากแค่มาเรียนก็ยุ่งยากแหละ
ก็ว่าอยู่เมื่อวาน ครูเช็คว่าใครไม่มา สรุปคือนายใช่ไหม
อ้าวเราอยู่ห้องหนึ่งเหรอ
ใช่
ดิ
เอ้ย
ฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน
จานสอนเสร็จยังเนี่ยอยากพักเที่ยงแล้ว
เออโอเคอีกสามนาทีพักเที่ยงแล้วงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฉันไปไปกินข้าวกันเถอะ
ขอบครับ
ขออนุญาตขออนุญาตไปครับ
อุ้ย
เฮ้ย ตะกี้คือไม่จบใช่ปะ
คือไม่จบเหรอมาตีอย่างเงี้ยไม่จบเหรอ
นายอะไม่จบใช่ไหม
นายนั่นแหละ หัวก็แดง เหมือนโดนไฟคอกมา
นายหัวขาวอย่างกับคนแก่ฉันยังไม่พูดเลย
ฉันหัวขาวเหมือนโกโจเว้ย
ใครมันเป่าแต่วะ
นายหรือเปล่าเสียงมาจากปากนายอ่ะ
ฉันออกโรงเรียนแล้วเปล่า
เฮ้ย อย่าพูดหมาหมาได้ปะวะ
แล้วทำไมอ่ะหาเรื่องก่อนไม่ใช่เหรอ ทำไมนายหัวแดง
มาทีหลังอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มาทีหลังอย่าห้าวเว้ย
ฉันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนั้นอะไรกันนักเรียนสามคนนั้นน่ะ
ฉันมาหลังอย่างเดียว
อะไรจานผูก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 สัมพันธ์ทำไมตีเฉย
ทักทายกันเฉยๆครับอาจารย์
น่าเชื่อใจ ถ้าจะมีเรื่องก็เห็นแล้วไปห้องพยาบาลแล้วกันนะการลอยนั้น
ๆนายมาเลย อยากมีเรื่องใช่ไหมนายอ่ะ
คือไม่จบใช่ปะ
ทำไมอ่ะก็เลือดนักสู้อ่ะ
เอาเลยไหมฮะ แป๊บนึง
เฮ้ยบังบังบัง มานี่หน่อยมานี่หน่อย
หิวอ่ะ
ไม่ได้คุยได้บัง
นายมาหิวอะไรตอนนี้วะ
อร่อยมาก
อืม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 มาดิวะมาดิวะคิดว่าเจ๋งมากเหรอวะ คิดว่าเจ๋งมากเหรอทำตัวอย่างนี้แล้วคิดว่าเจ๋งมากใช่ไหม
เจ๋งมากนะเหรอฮะ
เมื่อเช้านายต่อยผู้หญิงอ่ะเมื่อเช้านายต่อยผู้หญิงอ่ะ
ก็เจ๋งพอตัว แล้วทำไมล่ะฮะ
ทำไมอ่ะ แค่เขาชมว่านายไม่หล่อแค่นั้นเองอ่ะ
ไม่
ก็นายหล่อไม่เท่าฉันไง
เขาว่าฉันก่อนฉัน
ก็นายหล่อไม่
บางบางมันเป็นบางบางบาง
แค่ไปขอเบอร์เขาเอง
ก็นายหล่อไม่เท่าฉันไงก็เลยไม่มีคนมาจีบไง
มีผู้หญิงมาจีบนายได้ไงฮะ
เฮ้ยอะอะไร เล่นปอบเล่นตบแปะครับเล่นตบแปะ
ใครตัด
ไล่วิ่งไล่แปะเฉยๆครับ
ครับบาง
แต่ว่าใครในว่าการใครแพ้จะทำให้
ฮะ เออ เอาเป็นว่ายินดีที่รู้จักแล้วกันนะ
ก็ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน
อืม ขอสักปีอะ
อ้าวไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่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 คือทักทายไงรูปหัวไงรูปหัว
อ๋อ
ไม่ใช่ฉันหน้านี้ไม่ใช่ฉัน เฮ้ยบางบางบางใจเย็นนักเรียนบางบางนักเรียนบางนักเรียน
ป่าป่ามันจ้อง
นักเรียนบางนักเรียนนักเรียน
เออว่าแต่ทำไมที่นี่เรียนตัวสูงจังวะ
นั่นเลย
สูงกว่าบางอีกแหละผู้หญิงตัวสูงปี๊ดเลย ก็ถึงว่าทำไมเขาไม่เอาไอ้หัวขาวนั่นน่ะก็มันเตี้ย
เออก็เหมือนก็ก็จริงนะ
อืมก็จริงอ่ะก็มันเตี้ยเขาเลยไม่เอาไง
เออใช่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 
เออก็เตี้ยเออคือแบบว่าเตี้ยไงผู้หญิงเลยไม่เอาเตี้ยผู้หญิงเลยไม่เอา
เออพวกพวกเอง
ก็ไม่เหมือนใครบางคนหัวสีแดง
เออใช่ใช่
ตัวเองสองคนระวังระวังโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งด้วยมันมีสี่โรงเรียนเนี่ย
พูดอะไรไว้วะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่จะทำไมฮะ
เฮ้ย
แล้วก็ สามคน
โอ้ย
ระวัง
อุ้ย
จานใจเย็นเจ็บ
อาจารย์มีค้อนด้วยอ่ะ
เจ็บจานใจเย็นเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปคนละลูก
บางเย็นแล้วพวกผมกลับก่อนนะ
เฮ้ยระวังระวังโรงเรียนตรงข้ามสะพานนะเว้ย ทางเอ
กลัวอะไรบาง ผมให้เลี้ยงตัวเลย ระดับผมอะ เจอกันบาง
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวบางก็จะกลับบ้านแล้ว
เตะไปแล้ว บางกลับบ้านกันเฮ้ยเดี๋ยวนาย
ฮะ
บ้านนายอยู่ไหนอะ
บ้านฉันอยู่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้อ่ะ
เอ้ยพาไปหน่อยดิอยากไปฝั่งนั้นบ้างอะ
อ่าได้ได้ได้ มันก็ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่หรอกก็อยู่ตรงนี้เอง
ไม่ต้องไกล อืม
อ้าว มาทางเดียวกันเหรอเนี่ย
ใช่อาจารย์ใช่ใช่พอดีพวกผมกลับทางนี้อ่ะ
ใช่จาน อืม
แต่ข้ามสะพานไปก็คงถึงแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ย
เอ้ยเอออะไรอ่ะ
เอ้ยไอ
เฮ้ยไอเด็กกางเกงดำ
เอ้ยมันเด็กโรงเรียนนั่นแหละเด็กโรงเรียนดำอ่ะ
โอ้โอ้อ่ะ
นี่
อ่ะอ่ะ
บอกแล้วจานให้เรียงตัวเลย ไป
อืม
แถวนี้มีพวกนักเลงอยู่ด้วยสินะ
แสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มาแค่หนึ่งหรอก
เลยแล้วทำไมนายต้องมาเรียนโรงเรียนพวกเรา มันก็มีโรงเรียนใกล้บ้านนายอยู่ก็ไม่ใช่เหรอ
เออพ่อแม่ส่งมาดัดสันดานน่ะ
หมอสันดานอ๋อ
เอ๊ะไปทางซ้ายหรือขวา ไปตรงไปหรือขวา
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อ๋อ
นอกโรงเรียนแล้วนอกโรงเรียนแล้วนอกโรงเรียนแล้ว
โอ๊ย ไม่คิดว่าแถวนี้จะมีพวกนักเลงอยู่ด้วยเนี่ยเพิ่งย้ายมาไม่รู้
ก็นายมันติ๋มไง
ว่าไงนะ
ไม่ไกล
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบว่าพวกนั้นมันแบบว่ามันชอบเล่นคนอื่นไปทั่วเออ
อ๋อ
ไปไหนอพาร์ตเมนต์นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่นี่แหละ
โอเคนายเจอกัน
เจอกันนะ
บาย
ไปเจอกัน
เออเจอกันไว้เจอกัน
เอาแล้วเตไปไหนอะ
ไปกัน
เตไปไหน
ห้องแบบนี้เหรอ
ฮะ
กลับบ้านกันเต เอา
ไม่ไกลน่ารัก
เนี่ยบ้านฉัน
โอ้โหใช่เหรอ
แต่ที่ไหนเรา
โอ้ยไกล อืมเขาไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวบังก็พัก นี่แหละ
ไปดูห้องห้องหน่อย
เฮ้ยไกล
โอ้
โอ๊ยไปไปไป
บ้านใหญ่นั่นเนี่ย นายอยู่
ใช่ไหมล่ะบ้าน
นายอยู่คนเดียวเหรอ
เออจริงว่ะ
ใช่แล้วอยู่กับโมโม่น่ะ
โมโม่
โมโม่ โมโม่นี่เป็นผีไหมเนี่ย
เฮ้ยลูกฉันไม่ใช่ผีไอ้โมโม่เนี่ย
โอเค
หน้าเหมือนนายอ่ะ
เอา
ฮะ หมาเลย
กลับเถอะไปไก่บางหลุดบางไก่หลุด
ไก่ใครเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าอย่าเข้ามาเดี๋ยวโมโม่กัดออกไป
เต็ก ไปกลับบ้านเถอะ
เจอกัน เอาไก่ออกไปด้วย
โอ้ย ขังไก่บังทำไมน่ะ ไอเด็กพวกนี้เนี่ย
ไอเต้ไปกัน
ไปไปไป
เออ ตะกี้นี่มันอะไรวะ ฉันก็ ตะกี้มันเด็กโรงเรียนต่างต่างโรงเรียนใช่ไหม
กี้เหรอ เฮ้ยฉันอยากเห็นอะไรสักอย่างอ่ะตามมาหน่อยดิ
อะไรวะ
นั่นคือ โรงเรียนฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
เฮ้ยเออวะ นายอย่า
ลองไปดูป่ะ
อย่าเลยดีกว่านะ ฉันไม่ค่อยอยากมีเรื่อง กลับเถอะ ไหนบ้างบอกว่าตึงไง
บัง
ไหนบ้างบอกว่าตึงไงผมต่อยไม่กี่หมัดก็ร่วงแล้ว
อะไรนี่ ถ้ามันเพื่อนเพื่อนก็เป็นยา
อ๋อ เฮ้ยงั้นฉันกลับแล้วนะบ๊ายบาย
นั่นโรงเรียนฝั่งตรงข้ามเหรอบัง เจอกันเว้ย
วันนี้เดินกลับคนเดียวสินะ